ตัวนี้นะคะจะเป็นเดส นะคะ พี่หงก็จะวาดมาใส่แบบนี้นะคะ เราจะสร้างเป็นชุดเดสก่อนนะคะ อันนี้คือลูกค้าส่งแบบมาค่ะ เราจะสร้างเป็นชุดเดสก่อน แล้วทีนี้เราจะนำท่อนล่างเนี่ยค่ะ ท่อนล่างของกระโปรงเนี่ยนะคะ เราจะนำมาแยกเพื่อที่จะจับจีบตรงนี้ค่ะ เขาจะมี 1 2 3 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะป้าย กระโปรงตัวนี้จะต้องผ่าหลังด้วยนะคะ ไม่งั้นเดินยากนะคะ หรือถ้าไม่ผ่าหลังก็จะต้องผ่าตรงนี้ แต่ถ้าผ่าตรงนี้เนี่ย ชิ้นนี้ก็จะมีสิทธิ์เปิดได้ ซึ่งจะทำให้ดูไม่ค่อยเนียบนะคะ คือทำได้2วิธีอะค่ะ ทีนี้เวลาเราวาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะนำท่อนล่างเนี่ยค่ะ ท่อนหลังไม่ต้องเลยนะคะ เรานำแต่ท่อนล่าง ของชิ้นหน้าค่ะ เราก็นำมา ลาก copy ออกมาเป็น2แผ่นอย่างนี้ เป็นขวาเป็นซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มากำหนด แนวที่เราจะป้ายนะคะ จะให้ป้ายถึงฝั่งนี้หรือจะป้ายแค่นี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราจะดีไซน์เลยค่ะ ก็จะเฉียงมาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ตรงนี้เนี่ยจะโชว์ลายสองฝั่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้ว จีบเนี่ยค่ะ จีบเนี่ยจะออกมาจากเอวอย่างนี้นะคะ อันนี้จีบที่1จีบที่2โดยที่นะคะ เราก็วาดไปคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ปิดเกล็ดค่ะ ตรงนี้เราก็ปิดเกล็ดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกเลย แบบแยกแบบนี้จะเปลืองกระดาษ เพราะว่าเราจะต้องลอกอย่างนี้เต็มแผ่น อีกเป็นอีกแผ่นหนึ่งไปเลยนะคะ จะต้องใช้วิธีลอกนะคะ เพราะว่าชิ้นหน้าตรงนี้ เรายังต้องใช้อยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราตัดซับในค่ะ ดังนั้น อันนี้จะเป็นตัวเต็ม เสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะเราก็ดูแนวนะคะว่า ตรงเนี้ย เราจะป้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัดออกได้เลยค่ะ เวลาทำแบบเนี่ยก็จะต้องแบบมีความมั่นใจหน่อยนะคะ คือเราดูว่าโอเคแล้วเนี่ยเราก็ตัดได้เลยค่ะ ทีนี้เวลาเราตัดเนี่ย บางครั้งเราจะตัดให้ตรงเส้นนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยเราขีดเส้นมาอย่างนี้ก็จริงนะแต่ว่าถ้าเรา จะจับจีบ ผ่าตามนี้เลยเนี่ย ก็อาจจะไม่สวยนะคะ วัดเข้ามาใหม่วัดเข้ามาสัก2 นิ้ว นะคะ เราเปลี่ยนเส้นนะคะ แล้วทีนี้ก็ตัดไปถึงสะโพกตัดไปถึงแนวด้านข้างนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็หากระดาษมาเสริมข้างล่างนะคะ เราแปะกระดาษแล้วจะได้ทรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งเส้นค่ะ อันนี้คือแนวด้านข้างนะคะ แต่งเส้นด้านข้างก่อนนะ ลากเส้นใหม่อะค่ะให้เขาต่อเนื่องกันนะคะ เขาจะมีมุมหักที่เรา ตัดกระดาษมาจนถึงด้านข้างอะค่ะ เราก็แต่ง อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะคือ ตะเข็บข้าง ทีนี้ เราจะมาใส่เส้นจีบนะคะเขามี3จีบใช่ไหมคะ แล้วก็ขีดจีบลงไปเลยค่ะจะพับก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ขีดไปก่อน ไม่ต้องไปขีดโค้งนะคะ ขีดตรงๆนะคะ เพราะว่า ถ้าขีดโค้ง มันจะค่อนข้างขืนทางผ้าค่ะ ถ้าเราไปขีดโค้งอะค่ะ อันนี้คือช่องที่เราแยกออก นะคะ เขาก็จะมาอย่างนี้ เราขีดแล้วเราก็ทีนี้เราจะแต่งเส้นเอวนะคะ เราก็จะจับจีบนะคะ ให้ตรงอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเย็บล็อกลงมาหน่อยเดียวนะคะ แล้วก็ปล่อยข้างล่างเป็นจีบแตกค่ะ คืออันนี้จะเป็นผ้าทอไหม ผ้าไหมเนี่ยเขาจะอยู่ทรง เขาจะจับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าอย่างอื่น พวกผ้าวาเลนติโนอะไรพวกนี้ ถ้าเนื้อนิ่มเนี่ย เขาจะจับจีบไม่อยู่นะคะ เขาก็จีบเขาจะ ไปอีกทรงหนึ่ง ดังนั้นจะต้องมีตัวรองข้างล่าง คล้ายๆการจับเดฟอะค่ะ ถ้าเจอผ้าเนื้อนิ่มอะนะคะ แต่อันนี้เขาเป็นผ้าไหมใช้เตารีดทับก็อยู่ทรงละ เขาก็จะแบนอยู่อย่างนั้นนะคะ จีบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะแต่งเส้นเอว อันนี้หัก เดี๋ยวเราต้องเสริมกระดาษนะคะ ไม่ให้เขาเป็นมุมหัก อันนี้คือเส้นกลางหน้าเนี่ย อันนี้คือเส้นกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ทำลูกศรไว้เนี่ยนะคะ ลากให้เขาเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้ ตรงนี้ก็เสริมนะคะ อย่าให้เขาเป็นมุมหักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราต่อ อันนี้เดี๋ยวเวลาเราไปต่อกับท่อนบนนะคะ ให้เขา โค้งดูสวยงามนะคะ ก็จะได้กระโปรง จากจีบอย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาตัด จะมีชิ้นนี้ ข้างหน้าเนี่ยจะมี2แผ่นนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นนี้จะต้องตัดสันทบตัดเต็มแผ่น ตัดซ้ายและขวานะคะ ตัดซ้ายและขวา เวลามาวางเกยกันเนี่ยค่ะ เวลาเรานำชิ้นนี้มาวางทับเนี่ยค่ะ เราจะยึดเส้นกลางเนี่ยเป็นหลักอย่างนี้ นะคะ เขาก็จะเป็นตัวชิ้นล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวล็อก จะเป็นตัวล็อกไม่ให้จีบตัวเนี้ยแตก นะคะ แล้วก็ ด้านข้างก็ไปต่อกับตะเข็บหลัง นะคะ